นี่นะครับเพื่อนครับไถรถไปเองได้เลยนะครับ นี่ครับให้ดู เวลาไถ นี่ครับ หารถไปเลย สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบงค์นาพงศ์นะครับ วันนี้จะพามา ตั้งใบผานนะครับตั้งผานนะครับ ไถนานะครับ เพิ่งจะไป ไถไร่มานะครับ วันนี้ก็ได้มาลงนานะครับ วันนี้ จะมาตั้ง ผานให้ดูนะครับ ตอนไถ การตั้งผานก็สำคัญนะครับ แล้วแต่นาแต่ละที่ด้วยนะครับ เวลาเราจะตั้ง บางพื้นที่ดินแข็ง บางพื้นที่เป็นดินทรายนะครับ ดินทรายก็แข็งได้นะครับ บางทีปรับไม่เข้าก็ไม่เข้าเลยนะครับ ก็รอให้ฝนตกก่อน ถึงจะเข้า นี่นะครับวันนี้เราจะมาไถดินทรายครับ นี่ ไปดูพื้นที่ก่อน จะมาไถดินทรายวันนี้ก็ จะ8 โมงนะครับ เวลาตอนนี้ แดดแรงมากครับ แดดยามเช้าโอ้โห ร้อนครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งผานกันเลยนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ โอเคกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะตั้งผานให้ดูนะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวไปตั้งผานกันเลย นี่นะครับเพื่อนครับ โอ้โหดูนก อะไรแต้แต้แต้ โอ้โห เสียงดังเลยครับกวน นี่ครับวันนั้นผมก็ได้มาไถตรงนี้ทีแล้วครับไถไม่เข้านะครับแข็งเกินฝนไม่ตกครับ นี่ครับให้ดูรอย เดิมครับ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาไถ โอเคเดี๋ยวเราตั้งผานกันก่อนนะครับ เทคนิคการตั้งผานของผมนะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูอีเป๋ก็ไป แนวนี้แหละครับนี่ครับ ให้ดู มันจะตั้งอยู่ลักษณะนี้แหละครับอีเป๋ของผมนะครับ นี่นะครับเทคนิคการตั้งผานของผมนะครับ ก็ จะดูครับนี่ครับ เขาเรียกบ้านผมเรียกอีเป๋นะ นี่ครับ ให้ดู มันจะอยู่ลักษณะนี้แหละครับ ผมก็ ตั้งมาตั้งนานแล้วครับนี่ครับ อีเป๋มันจะยัน ยันไม่ให้ นี่ครับใบผานของเรานะครับเวลาไถไปเดินหน้าไปนะครับ ผานเรามันจะ กินดินใช่ไหมปุ๊บมันจะเป๋ มันจะทำให้รถเราเป๋ มันจะหักขวานะครับนี่อีเป๋มันจะยันไว้นะครับนี่ครับ ให้อีเป๋มี องศาหน่อยครับ ให้มันเอียงสัก นิดนึงนะครับสัก30 องศาบ้างครับนี่ครับ เวลารถไปปุ๊บมันจะยัน เป๋มันจะ ยันดินไว้ครับ ไม่ให้ คัดท้ายเราเป๋ครับ นี่นะครับดูสปริงครับสปริงก็ ตั้งให้มันยันหน่อยนะครับแต่ของผมมันหักครับสปริงยังไม่ได้ไปเปลี่ยนครับ แต่มันก็ถ่ายดีอยู่ นี่ครับถ้ามันเป๋ก็ขันน็อตตัวนี้ขึ้นนะครับ เพื่อให้อีเป๋ของเรามัน ยันกับดินไว้ครับไม่ให้ เวลาเราเดินรถไปนะครับไม่ให้มัน เป๋ซ้าย ไม่ให้มันเป๋ซ้ายนะครับ ถ้าข้างหน้าก็มันจะหักไปทางขวาเองนะครับ มันจะดึงรถเราไป โอเคตั้งแบบนี้ครับ นี่ครับให้อยู่ในลักษณะนี้แหละครับ ลองตั้งดู แล้วผ่านใบสุดท้ายนะครับให้มันอยู่ นอกล้อนิดนึงนะครับ ดู เวลาเรา เก็บมุมเก็บซ้ายนะครับเก็บซ้าย เพื่อให้มันชิดคะนาหน่อยนะครับ ไม่ต้องเอาออกมาเยอะนะครับไม่ต้องดึง โซ่ ไม่ต้องให้มันเหวมา ทางซ้ายเยอะเดี๋ยวมันจะกินคะนาเยอะเกินไปนะครับ ให้พอแบบว่า ล้อเรา เทียบคะนาปุ๊บ แล้วใบผานนะครับ มันจะกินข้างคะนาพอดีนะครับไม่ต้องให้มันกินคะนาเยอะ เหมือนกันแหละครับถ้าสมมติ เวลาเราใช้งานใช่ไหมครับใบผานมันก็จะเล็กลงเล็กลงนะครับแล้วก็ปรับ ค่อยๆปรับหานะครับ ลองไถดูปุ๊บ ค่อยๆปรับหาเอา มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ปรับขนาดนี้ขนาดนี้ แล้วเวลา ตั้งไถนะครับอันนี้ เดี๋ยวจะลองไถดูนะครับว่าดินมันจะอ่อน มันเป็นดินทรายนะครับว่ามันอ่อนยัง ผมว่าน่าจะอ่อนแล้วครับ ฝนตกเยอะหน่อยครับดู น่าจะไถเข้าสวยแน่ วันนั้นผมมาดินแข็งมากครับ นี่นะครับการตั้งของผมก็ ตัวนี้เขาเรียกว่าแขนยกขวานะครับ นี่ครับ ปรับตั้งได้ เราจะตั้งให้ นี่นะครับ ใบผานข้างหน้าของเรา จะตั้งให้สูงหน่อยประมาณ3 นิ้วครับนี่ครับ3 นิ้วมือเราเนี่ยครับให้มันสูงกว่าข้างหลัง ตอนนี้เราวางกับ ดินนะครับ เห็น นี่ครับใบผานมัน จิกลงครับ ใบผานมันลงข้างล่างดินแต่เราไปวางกับ พื้นซีเมนต์ก็ได้นะครับ พื้นที่แข็งๆนะครับแล้วก็ตั้งให้มัน ลอยขึ้นมา3 นิ้วครับ ตอนนี้ก็ผานข้างหลังก็เหลือเล็กแล้วนะครับนี่ครับ นี่ ใบข้างหน้ามันใหญ่ๆครับ เดี๋ยวผมจะ น่าจะกลับผานแล้วครับ ผมมี วิธีการสับเปลี่ยนอยู่นะครับ ผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ในคลิปหนึ่งนะครับ ลองเข้าไปดูคลิปเก่าของผมครับ จะสับเปลี่ยนใบผานไว้ครับคือว่าไถแบบว่า ใบผานมันหมดพร้อมกันเลยนะครับไถเข้าดีครับ จะย้ายเอา ใบข้างหลังใบข้างหน้านี่ครับไปไว้ข้างหลังใบที่เยอะๆนะครับ เพราะว่าใบข้างหลังมันจะหมดไวกว่านะครับ โอเคนอกเรื่องแล้ว มาตรงนี้ก่อน ถ้าสมมติเรา เอาไป ไถไปรอบนึงแล้วนะครับแล้วก็เหยียบ แล้วมันจะมีคลองแล้วก็เวลาไถอีกรอบนึงก็ ไถรอบสองนะครับ มันจะมีร่องอยู่แล้วก็เอาล้อเหยียบลงไปเลยนะครับ รถเราจะเอียงนิดนึง เวลาเราไถ ใบผานของเรามันจะเสมอกันเลยนะครับ เวลาไถปุ๊บมัน จะไม่ทำให้เราเป็นคันนะครับ มันจะไม่ทำให้ตอนไถของเรามันเป็นคันนะครับ มันจะกินไป พร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไถให้ดูครับตอนนี้ก็ตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ให้ข้างหน้ามันลอยนิดนึง นี่ครับโดยการปรับแขนตัวนี้ขึ้นนะครับ แขนตัวนี้คือ ยกนี่ครับยกแขนลากเขาเรียกว่าแขนลากครับยกแขนลากตัวนี้ขึ้น ให้ข้างหน้ามันลอยนิดนึงตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าแขนกลางครับ แขนกลางคือปรับให้มันเห็นข้างหลังไหมครับนี่ครับ ให้มันดันออกแล้วก็ข้างหลังมันก็จะ ดิ่งลงนะครับ มันจะได้องศาประมาณนี้ครับ เวลาไถมันก็จะ สวยนะครับไปเดี๋ยวผมจะไถให้ดู โอเค ขึ้นไปดูกันบนรถเลยครับ แล้วก็เราจะค่อยๆปรับหาเอานะครับมันปรับครั้งเดียวไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าดินแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน อันนี้เมื่อวานไปไถ ดินแข็งมาครับ ก็ปรับอีกอย่างหนึ่งแข็งเหนียวครับดูติดใบเต็มเลยครับ ตอนเช้าก็ เอา อะไรแซะออกนะครับนี่ครับ แต่วันนี้มาไถดินทราย ดินอ่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวไถให้ดูครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับตอนนี้ก็ลงลึกเกินไปนะครับข้างหลัง เพราะว่ามันเป็นดินอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปรับ นี่ครับปรับแขนตัวนี้ลงหน่อย เพราะว่า จะให้ข้างหน้ามันลง อีกนิดนึงครับเพราะว่าข้างหลังมันลงเยอะเกินไป ข้างหลังครับมันลงเยอะเกินไปเห็นไหมครับ นี่ครับ ลงลึกเลยนะครับ แต่ประมาณนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวพอเราถ่ายอีกทีนึง นี่นะครับ การตั้ง คัดท้ายก็เหมือนกันครับอีเป๋นะครับ นี่ครับ ดูอีเป๋ของผมนี่ครับ รถเราไม่เป๋ครับไถปล่อยมือได้เลยนะครับ รถไถเองได้เลยนะครับ นี่นะครับการตั้ง คัดท้าย เดี๋ยวเราจะปรับแขนตรงนี้อีกทีหนึ่งก็โอเคเลยนะครับ เดี๋ยว ลองไถดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้รอบแรกนะครับ นี่ ถ้ารอบสองปุ๊บ ล้อรถ ของเราจะเหยียบลงร่องนี้พอดีนะครับ เวลาไถมันก็จะกบสวยๆตั้งประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ ถือว่าโอเค ไม่ลึกเกินไปแล้วครับเดี๋ยวเผื่อรถเราเหยียบลงอีกข้างหนึ่ง ก็พอดีเลยครับ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูหูนี้ก่อนครับแนะนำ หูนี้ครับนี่ครับทำเองครับ ไม่มีขาดครับไม่ต้องซื้อนะครับ เอาหูเดิมมันมาเชื่อมปุ๊บ ดัดเหล็กแผ่นครับ นี่ครับ เหล็กนี้ประมาณ2 หุนมั้งครับ3 หุนครับนี่ครับ เอามาดัด ใช้ทนนานครับ ไม่มีขาด ถ้ามันเป็นของเดิมมันจะเป็น เหมือนหมุดอะไรสักอย่างนี่ครับมันหักบ่อยครับ ใช้แบบนี้เลยครับทนทานครับนี่ครับ แนะนำ นี่ครับก็ใช้สลัก เดิมนะครับสลัก100 ล้านครับของผม ไม่มีหายครับ ใส่มาตลอด นี่ใส่ทุกตัวเลยครับ นี่ครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ คอมเมนต์มาถามผมได้นะครับอันนี้สำหรับมือใหม่ มาสอนเทคนิคการตั้งผาน นี่ครับดู คัดท้ายรถ มาเดี๋ยวไถให้ดูรอบสองนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูครับผม นี่นะครับเพื่อนๆครับอันนี้ผมก็ได้ถอยรถมาแล้วครับนี่จะให้ดู รอบต่อไปนะครับนี่ครับ ยางรถของเราลงร่องพอดีนะครับ เห็นไหมครับมันเสมอกันเลยนะครับนี่ เพื่อ เวลาลากไปปุ๊บครับนี่ครับมันกิน ไม่ให้เป็นคันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ผานของเราลงเลยนะครับ ถ้ารถลากไปปุ๊บนี่มันจะกินไปหมดเลยนะครับกินตรงนี้ไปหมดเลย ไม่ให้เหลือครับนี่ครับ ให้ดู ท่าตั้งสวยๆ นี่นะครับ ไถไปเลยนะครับกบสวยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู ไถเสร็จครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับไถรถไปเองได้เลยนะครับ นี่ครับให้ดู เวลาไถ รถไม่เป๋ครับ รถไถไปเองได้เลยนะครับ โอเคนี่ให้ดูเลยครับ นี่นะครับ กบกันสวยมากครับ อันนี้200นะครับ ให้ดู นี่ครับ ไม่มีคนถ่ายให้ครับปล่อยรถไปเองนะครับไปเดี๋ยวดู รอบสองครับ นี่นะครับเวลาเราไถนะครับ เวลาเราตั้งผานเรียบร้อยแล้วครับ บางทีผานเรามันหนักนะครับอันนี้ผมใช้ผานรุ่น DH246F ครับ24ก็คือ24ครับใบ24 6ก็คือ6ผานนะครับ6ใบครับ ผานรุ่นนี้ก็หนักพอสมควรนะครับ เวลาเจอดินอ่อนดินทราย ก็จะ เข้าเยอะนะครับ รถเราก็จะอืดนิดนึงนะครับ จะเปลืองน้ำมันนิดนึง เทคนิคผมก็จะ ยก เลี้ยง control นิดนึงนะครับเลี้ยง control ฟังเสียงรถนะครับ ถ้าเสียงรถมันหนักๆหรือเวลาขับเราก็จะรู้นะครับว่ารถเรามัน อืดครับ ก็ยก control นิดนึง ถ้ายก control นิดนึงก็โอเคนะครับมันก็จะเข้า ตื้นนิดนึง ไม่ตื้นนะครับก็พอสมควรแล้วครับ ก็พอดีครับไม่น่าเกลียดครับ ยก control นิดนึง แล้วก็ฟังเสียงรถเราก็ได้ครับรถเรา เวลาเราเหยียบคันเร่งก็รู้แล้วครับ ว่าเราเหยียบคันเร่งเยอะหรือว่าน้อยถ้า เรายกเลี้ยง control นิดนึงก็รถมันก็จะไป สบายๆครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ โอเคเทคนิคผมก็ใช้แบบนี้แหละครับนี่ ดู ไถตรงครับ บ้านผมเขาเรียกสื่อแซดครับ ไม่มีคด กับเมืองบ้านผมก็ห้องสื่อแซดนะครับ ห้องไถได้สื่อแซดแล้วดู โอเคครับ ถ้าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้ อันนี้เป็นการตั้ง ผานนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ อดทนหน่อยนะครับ ผมใหม่ๆก็แบบนี้แหละครับปรับหาเรื่อยๆครับมือนี่ดำหมดเลยครับ เป็นแต่ น้ำมันครับมือนี่ ไม่มีขาวครับ ถ้าใส่ถุงมือก็ดีหน่อย มือนี่ดำตลอดครับ ไปนาใครนาใครแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันครับบางทีเจอนาแข็ง บางทีเจอทั้งหญ้าทั้งแข็งโอ้โหท้อเลยครับ ก็อดทนเอานะครับ ชีวิตรถไถบางทีก็เจอง่ายๆเนี่ยครับอันนี้ดินทรายง่ายๆเลยครับ บางทีก็ ปรับจนท้อนะครับจนไม่อยากจะทำแล้วครับ ปรับยังไงก็ไม่เข้าครับ เจอดินแข็งเกิน ก็ไม่ต้อง ท้อนะครับเพราะว่า ไม่เข้าก็ไม่เข้าครับปล่อยไว้ก่อนครับปล่อยให้ฝนมาตกก่อน เดี๋ยวก็ไถเข้าครับ โอเค ใครที่ซื้อใหม่ก็ หัดตั้งไปครับเดี๋ยวก็เก่งครับ ผมก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับก็ลอง ก็ปรับไปเรื่อยๆครับก็ไถได้ครับโอเคครับ ตอนตั้งใหม่ๆก็โอ้โห ตั้งจนขี้เกียจครับขี้เกียจลงรถแล้วครับ แต่ทำไงได้ไถนาจ้างครับ ก็ต้องทำให้เขาดีๆนะครับ ถ้าทำไม่ดีครับปีเดียวเดี๋ยวก็เขาก็ หารถใหม่ครับตอนนี้รถออกมาเยอะครับ รถใหม่ๆออกเยอะ ทำให้มัน เห็นผลงานครับทำให้ดีๆ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ เพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป มาเรื่อยๆครับ มีคลิป สอน ตั้งผานตั้งเดี๋ยวรอปั่นนาครับจะมาสอนตั้งลอตเตอรี่ครับ คือว่าเวลาปั่นดูเทคนิคการปั่นครับปั่นนาแห้ง โอเค ว่าเทคนิคจะ เทพแค่ไหน คอยติดตามชมกันดูนะครับ โอเคคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ